จับได้คาหนังคาเขาเลย พ่อกำลังจะออกไปทำงาน นี่กาแฟหนึ่งแก้ว ก็มองอยู่ขนมปังพ่อหายไปไหนวะ ดูมันทำ ดูจิ๋วมันทำ
ไม่คืนว่ะ
ดูจิ๋วมาทำกับพ่อ
ดูดิไม่งับเลย
จิ๋ว
นี่แม่ดึงนะ แม่คืน คืนพ่อเร็ว
จิ๋วพ่อจะรีบออกไปทำงาน
คืนพ่อเร็วของพ่อ จิ๋วกินไม่ได้นี่มีลูกเกดลูก
เออ มันมีลูกเกดลูก หนูกินไม่ได้
คืนเร็ว
ถ้ามีก็แบ่งให้นะเอ้ย ถ้าไม่มีก็แบ่งให้แล้ว
เด็กดีคืนพ่อเร็ว
เร็ว เร็ว พ่อทำงาน เร็ว
เร็วพ่อขอ
เร็ว เร็ว ขอพ่อนะ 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 โอ้ ขอบคุณค่ะ
เลียปากแปบๆดูหน้าไม่ค่อยอยากเลยอะดูดิ
แสบจริงๆมันแสบจริงๆดูมัน
หน้าไม่อยากจะคืนอะ
โอ้ย
เพราะว่ากัดงับเคี้ยวฝังไปเลยนะ
เออ
เนี่ยเคี้ยว
โอ้ย
โอ้